สวัสดีครับ วันนี้นาเราเริ่มหญ้าขึ้นแล้วครับ เราก็เลยต้องทำการปั๊มน้ำ แต่ปั๊มน้ำของเราเราใช้ระบบโซลาร์เซลล์นะครับ อันนี้ ใช้ไดโวดูดจากลำห้วยนะครับ แผงขนาด สามร้อยสี่สิบ วัตต์ น้ำนี่ก็จะได้ประมาณตั้งแต่ เก้าโมงจนถึงประมาณ สี่โมงเย็นนะครับ ฉะนั้นเราต้องเอาอะไรห่อไว้ กันไม่ให้พวกเศษตะกอนเข้าไปในไดโว่นะครับ เพราะเราเสียไดโว่ไปแล้วหนึ่งตัว นี่ครับ บรรยากาศทุ่งนา ขอบคุณครับ